นานมาแล้วที่ผมไม่ได้เห็นเมียผมมีความสุขมากขนาดนี้ กิจกรรมอะไรนะที่ทำให้เมียของผมเนี่ยมีความสุขและดูสงบครับ มาดูกันเลย ก็คือการรดน้ำต้นไม้นี่แหละครับ ดูมีความสุขเนาะเหมือนได้พักผ่อนใช่ไหม
ใช่เหมือนได้พักผ่อนเพราะว่าผ่อนต้นไม้ยังไม่หมด
<laughs>
กระถางก็แพงต้นไม้ก็แพงเมื่อคืนคุยกับแม่บอกแม่ว่าแม่สวนสวยไหม แม่นันทาบอกว่าโอ้โหจะอะไรนักหนาเนี่ยทำไมไม่เอาผักสวนครัวมาปลูกบ้างขิงข่าตะไคร้เนี่ยใบมะกรูดใบมะนาวทำไมไม่เอามาปลูกมันยังได้ประโยชน์มากกว่า ดิฉันพูดว่าไงรู้ไหมคะคุณนันทาคะนี่บ้านดิฉันค่ะดิฉันซื้อฉันจะทำยังไงกับบ้านก็ได้นะคุณนันทา
และดูครับนางเมียผมนี่ไปซื้อกระถางแล้วอะแดปมาต่อเป็นคอนโดกระถาง
ก็ต้นมันสูงเกิน
ดูความสูงต้นไม้ที่เมียผมซื้อนะครับ
อ่ะใครๆก็บอกว่าสวยมีแต่เธออะไรที่บอกว่าไม่สวยแล้วแม่บอกซื้อทำไมล็อกลุงลังกูก็ย้ำกลับไปคำเดิมค่ะคุณนันทาค่ะนี่บ้านดิฉันค่ะบ้านดิฉันค่ะดิฉันซื้อดิฉันจะทำอะไรก็ได้
ลกไม่ลกเดี๋ยวผมลองซูมออกให้ดูนะครับ
ฮะ
เดินมาด้วยสิ
รดน้ำต้นไม้ด้วยสิ
เป็นไงครับผู้ชม <laughs> อย่างกับสวนนงนุช
ส่วนน้องนุ้ยไม่เท่าไหร่ร้อยอนาคอนด้ามาก่อนแล้วกูค่อยหยุดซื้อ
ยังไม่หมดนี่ <laughs> เมียผมปลูกต้นไม้เก่งมากครับดูสิโอ้ต้นอะไรเนี่ยโน้มลงพื้นสวยเชีย
เอาไว้ให้ผัวดูก่อนรดน้ำต้นไม้อะมึงกราบเมียให้ได้อย่างนี้หัวถึงพื้นอย่างนี้เลยเนี่ยหัวต้องถึงพื้น แล้วจะเจริญ
ฉันก็ทำให้เธอดู
ดูอะไร
ว่าเนี่ยแหละถ้าเกิดมีผัวใหม่อาจจะยาวขนาดนี้
อุ้ยงั้นกูเลิกเลย
<laughs> และนี่เธอปลูกเห็ดไว้ทำไมเนี่ยเห็ดยักษ์
ฉันชอบยาวๆแล้วหัวบานๆแล้วอยากจะหากระถางสูงๆไงจะเอาไปวางตรงนั้นอ่ะสรุปไม่มีแบบนี้อ่ะซื้อมาเผื่อไว้เอามาวางไว้มันก็สวยดี
<laughs> แล้วต้นไม้มันจะเลื้อยขึ้นมาไหม
อ๋อไม่เลื้อยเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ได้ของเล่นเพิ่ม
<laughs>
ไป
เมียจ๋าแล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
ต้นไม้ม็อบ
<laughs> ยังไม่หมดนี่มุมเมื่อกี้สวนนงนุชอันนี้สวนเสือศรีราชา
เดี๋ยวนี่ไงเสือนอนอยู่ตัวหนึ่ง ก็มานั่งเด็ดนั่งทำพอเวลาเราเครียดๆเนี่ยเราก็มานั่งเด็ดไปเรื่อย
ช่วงไหนไม่มีอะไรกินก็มาเด็ดใบกิน
ๆใช่ กูไม่ใช่เพลียนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเพลียนะ
อย่านึกว่าจะหมดง่ายๆนะครับยังมีนี่ อันนี้สวนจตุจักร
ปลูกไว้ขายเหรอเปล่าความสุขส่วนตัวคนอื่นอย่า
<laughs> ดูบนตู้รองเท้า
ฮะ
แม้แต่ตู้รองเท้ายังเต็มไปด้วยต้นไม้บางทีเนี่ยเข้าไปเอารองเท้าเหมือนกับฝ่าป่าเข้าไปเอาเลยจ้า
อ่ะแล้วเคยเห็นปะล่ะกูเห็นถอดอยู่ตรงเนี้ยสองคู่แล้วก็ใส่อยู่แต่สองคู่เนี้ยก็ไม่เห็นเปลี่ยนนะ
อะไร <laughs> นี่หัวโขกไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะไก่ต้นเนี้ย
อันเนี้ยหัวโขกไม่เท่าไหร่ไอ้ที่ยีไว้อะพันติดกับตรงเนี้ย
<laughs>
ความสุขเนี่ยธรรมชาติมันบำบัดได้จริงๆพอตอนแรกเนี่ยเราโดนด่าในอินเทอร์เน็ตเราก็จะรู้สึกแย่แต่พอเราออกมาปุ๊บเฮ้ยแมวเยี่ยวใส่กระถางใบด่างเข้าไปอีกแล้วพอเสร็จปุ๊บเน่าตายอีกเนี่ยเราก็มาเครียดเรื่องนี้แทนดังนั้นนะคะการปลูกต้นไม้บำบัดได้จริงๆค่ะ
อืม
ดูสิกูเลี้ยงเก่งปะล่ะ
ทำไม
ออกดอกก็นะเฮ้ยมี
แล้วก่อนออกดอกตายไปกี่ต้น
อย่าพูดถึง
ถามจริงตั้งแต่ปลูกต้นไม้มาเนี่ยข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงต้นไม้มีอะไรบ้างเอาข้อดีก่อนที่ชอบที่ชอบ
เอาแบบที่ชอบที่ชอบเลยใช่ไหม <laughs> เอาแบบที่ชอบที่ชอบก็คือว่าต้นไม้เขียวๆมันก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วพอเวลากักตัวเนี่ยเราไม่มีอะไรทำอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะข้างในเนี่ยมึงไม่คิดจะถูบ้านบ้างเลยเหรอหรือมึงจะคิดจะทำอะไรแต่สิ่งที่เรารู้ดีมากที่สุดคือบอกวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกแก๊ปว่าพี่คะเข้ามาบ้านหลังในสุดเลยค่ะที่ว่ารกๆอะค่ะที่ว่ามีต้นไม้เยอะๆอะค่ะสรุปก็คือเป็นแลนด์มาร์คนะคะของในหมู่บ้านนี้
อ่า
ยังไงก็หากูเจอนะคะเวลาแก๊ปหรือว่าคนมาส่งของอย่างเงี้ยเขาก็จะหาเจอบอกบ้านหลังในสุดที่มีต้นไม้เยอะๆอะค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้ข้อเสียบ้างล่ะแบบปลูกต้นไม้มีอะไรที่เธอรู้สึกว่าโอ้มันลำบากใจมันเหนื่อยมันหน่าย
รำคาญผัว เบรกตอนกูซื้อตลอดยังไม่เท่าไหร่ไปบ่นให้ชาวบ้านก็ฟังอีกว่าโอ้รดน้ำตั้งวันนึงครึ่งชั่วโมงแค่นี้มึงทำไม่ได้เลยเหรอมึงเล่นเกมวันหนึ่ง6 ชั่วโมงเนี่ยกูยังทนมึงได้เลยนะคะแยกแยะด้วยนะคะ
อ่ะต้นไม้ตายเสียใจไหม
เสียใจ
แล้วทำยังไง
ก็ซื้อใหม่
<laughs> และนี่แหละครับก็คือความสุขของเมียผมเป็นกิจกรรมใหม่ที่เมียผมไม่เคยคิดว่าทำแล้วจะมีความสุขมาก่อนครับ
ใช่นอกจากอวดผัวนะคะเป็นกิจวัตรหลักนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็แบบว่ามาอวดสวนบ้างอะไรบ้างถ้าทุกคนได้ยินนะคะตอนนี้เนี่ยข้างบ้านก็จะมีเสียงเป็ดร้องเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
กูบอกกูได้ยินเนี่ยทำไม
<laughs>
เราก็รู้สึกดีว่าข้างบ้านมีธรรมชาติอะไรอย่างนี้มีความสุขตอนเช้าเนี่ยนกก็มาแบบว่าเฮ้ยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่อ่ะเนี่ยตอนเนี้ยก็ดังได้ยินนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าในกรุงเทพอ่ะมันหาไม่ได้แล้วแต่เราหาได้ที่บ้านเราเอง
ครับ แล้วเมียผมเนี่ยกลายเป็นคนรักธรรมชาติมากครับดูนะครับแต่งหน้ายังสไตล์ธรรมชาติเลยครับ
ชาตินี้หรือชาติหน้าล่ะกว่ากูจะมีผัวเนี่ย และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย